สวัสดีวันอังคารกับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ คลิปนี้จะพามาอัปเดตการทำห้องน้ำนะครับ ส่วนกลาง 4 ห้องนะ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะ หลังจากที่พี่เสือไม่ได้ถ่ายประมาณ 3-4 วันนะครับผม ไปดูกันนะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมชมโฆษณานะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ TP Skin TP Coffee Sea Buckthorn Plus Beta Glucan นะ ใหม่ล่าสุด TP Coco นะครับ 0927947526 นะฮะ ตอนนี้ทีมช่างทั้ง 4 ท่านนะก็เร่งไม้เร่งมืออย่างเต็มที่นะครับ นะถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะทราบว่านะครับ ห้องน้ำนี่นะจะแบ่งเป็นนะชาย 2 ห้องนะหญิง 2 ห้องนะฮะ ฝั่งผู้ชายก็จะมีนะครับทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีนะแบบโถชักโครกนะฮะ แล้วก็แบบ อะไรนะมานั่งเอ้ย แบบโถนั่งเนาะนะฮะแบบนี้นะฮะ สลับกันนะครับผม ชักโครกลายสวยงามนะครับทุกคน นะฮะเมื่อ ทำการสร้างห้องน้ำแล้วเสร็จนะฮะ ก็จะมีการนะตกแต่งนะบริเวณรอบๆห้องน้ำให้สวยงามนะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือลงต้นไทรแล้วนะครับผมต่อไปก็จะปลูกดอกไม้นะครับ รอบๆเลยนะครับผมเหมือนกับว่า นะนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะเวลา FC เดินทางมาเนาะนะครับ เมื่อมากราบปู่แล้วมาเข้าห้องน้ำนะก็จะได้มีมุมถ่ายรูปนะสวยๆอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ จุดที่เราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะคือว่า นะการทำงานของทีมช่างนั้นนะฮะเนียบมากนะครับมีความนะใส่ใจละเอียดละออนะในทุกขั้นตอนนะรายละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะ พิถีพิถันมากนะครับ ต้องได้องศาเป๊ะๆเป๊ะๆนะครับ นะจุดต่อมาก็เป็นจุดบริเวณรอบๆนะลานองค์ปู่นะครับ อย่างจุดศาลานะครับ ตรงนี้นะก็มีการ นะนำต้นไม้ดอกไม้นะฮะมาปลูกเพิ่มเติมแล้วนะฮะทุกคนนะครับ นี่นะครับคน ที่เขารับผิดชอบดูแลนะฮะแผนกจัดสวนจัด ต้นไม้นะปลูกต้นไม้นะทำงานกันอยู่นะฮะ ในขณะเดียวกันนะนี่นะครับผม นะรอบมาจุดที่เรานั่งสวดมนต์ในตอนกลางคืนทุกวันนะครับ หรือว่าจุด ที่เรารำนะฮะ ก็มีการลงนะต้นหมากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกหมากอะไรนะฮะวันก่อนก็ถามแล้วนะแต่ลืมชื่อนะฮะ ฝั่งละ4ต้น4กระถางนะครับ นะฮะ ส่วน นะการปั้นองค์ปู่ประจิตนะฮะตอนนี้นะทีมช่างก็มาถึงแล้วนะครับผมหลังจากที่ นะเมื่อวานนั้นหยุด1วันนะครับผม ไปทำธุระส่วนตัวกันนะครับ นะหญ้าที่เราปลูกไว้ก็เขียวขจีนะงดงามมากนะครับทุกคนนะครับ ดอกดาวเรืองด้านหน้าจะเป็นสีส้มนะครับนะฮะ นะบันได4จุดนะฮะ ทำโครงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเหลือแต่ขั้นตอนของการปูนนะครับ นะดอกดาวเรืองนะส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองนะ งดงามมากนะครับ นะเมื่อเช้าไม่มีแดดนะครับแต่ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ ก็เลยทำให้เห็นองค์ปู่นะสีทอง นะส่องประกายเจิดจ้านะฮะสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้โหกล้องพี่เสือนี่ถ่ายได้สวยงามมากนะครับ อ้าวนึกว่าใคร เดินไปเดินมาก็เจอลุงหว่างนะฮะ
ต้องถ่าย ให้มันสะท้อนแสง
ใช่ครับผม ต้องเดินอ้อมไปด้านหลังนิดๆจะไม่สะท้อนแสงนะฮะถ้าถ่ายจากมุมนี้จะสะท้อนแสงในยามเช้านะครับ ลุงหว่างจะมากี่วันครับ
ว่าจะกลับ
อ๋ออยู่ยาวถึงวันศุกร์เลย ครับผมนะมาสองคนเนาะ พักที่ไหนครับผม
ที่เขาเช่าให้นางรำพัก
อ๋อนะฮะพักอยู่ที่บ้านเช่านางรำนะฮะ นะส่วนเรื่องการรับประทานอาหารก็มาทานที่ครัวกลางได้เลยนะครับผม นะกับข้าวเยอะแยะเลยนะ FC ก็ นะสั่งอาหารมาไว้ที่ครัวกลางนะให้พวกเรานะครับเต็มตู้เย็นนะครับ นะทั้งของสดของแห้งนะฮะ
มีครบเลย
มีครบเลยครับผมนะ หิวเมื่อไรก็แวะมา ที่ครัวนาลุงพล นี่ลุงหวางต้องมาถ่ายมุมนี้ นี่มาดูมาดูมาดู มุมนี้ FC บอกว่าสวยงามมากนี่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  จะเห็น
เห็นดอกไม้ด้วย
ดอกดาวเรืองด้วยนะฮะแล้วก็เห็นองค์ปู่เป็นเลข8แล้วก็
โอ้ไหน <laughs> โอ้
เห็นแสงนะครับสะท้อนนะฮะกระตกกระทบที่เกล็ดองค์ปู่สีทองวิบวับวิบวับวิบวับนี่นี่นี่โอ้โหซูมซูมซูม
เออ เออสวยงามจริงๆเนาะนี่
สวยงามจริงๆนี่นะทุกคนนะฮะ หลายท่านก็บอกว่าโอ้พี่เสือถ่ายได้สวยจังเลยนะมันต้องอาศัยนะการ
อื ม เออ
เดินแล้วก็สังเกตมุมกล้องนั่นเองนะครับ
ครับ
นี่นะงดงาม
เดี๋ยวก็จะไปถ่ายตรงข้างๆนั่นด้วย
นี่นะก็เดินมาด้านหลังด้านข้างต่อนะฮะ โอ้สวยงาม
มีกระถางดอกไม้
นะฮะดอกไม้ก็แข่งกันบานนะครับ ทั้งพันธุ์สีเหลืองนะฮะแล้วก็พันธุ์ฝรั่งเศสนะฮะส้มอมแดงนะครับผม โอ้งดงามจริงๆนะฮะ ไปต่อนะครับ จากมุมนี้นะก็จะเห็นนะดอกดาวเรืองนะฝั่งทิศตะวันออกนะครับผม นี่นะฮะอ่ะสวยสวย นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์ดูโฆษณานะครับขอบคุณสำหรับการ นะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะผ่านช่องซื้อพาไปนะฮะ 09 794 7526นะฮะ โอ้นี่นะฮะคิดภาพตามนะฮะ เมื่อถึงวันที่9มกราคม65เอ้ย66นะวันที่มีการฉลององค์ปู่นะครับ นะหญ้าจะเขียวขจีเต็มไปหมดนะฮะ ดอกไม้ก็บานเต็มพื้นที่นะครับ มีบันไดขึ้นนะไปกราบปู่ใกล้ๆไปชมใกล้ๆโอ้โห นะครับ แค่นึกก็มีความสุขแล้วนะฮะ เห็นไหมครับผมนะขนาดยังไม่ถึงวันงาน นะคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมาก็ต้องจอดรถแวะดูนะเพราะว่าองค์ปู่เป็นสีทองสวยเด่นเป็นสง่าแบบนี้นั่นเองนะครับ นะจะแปลงดอกไม้ที่นะเรียงรายเนาะนะครับประดับประดาเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ สวยสวยสวย บางทีถ่ายไปถ่ายมานะไม่อยากจบคลิปนะฮะ เพราะมันสวยไปหมดเลย อยากให้ FC รับชมกันนานๆนะฮะ นี่นะครับ